สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญที่ได้จากการคัดจากลูกค้านำเหรียญมาแลกจำนวน แปดพัน บาทนะครับ ก็มาคัดได้ทั้งเหรียญแปลกทั้งเหรียญพศหายากนะครับจำนวนที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็ได้ทั้งหมด สี่เหรียญนะครับ สี่ห้าเหรียญหกเหรียญประมาณนี้นะครับนะครับ เจ็ดกับเหรียญอ่าเหรียญนี้ไม่เอาเหรียญเหรียญสองบาท อันนี้ก็หายากเหมือนกัน แต่ไม่ได้คัดจากจำนวนนี้นะครับ เหรียญแรกนะครับที่จะให้ชมได้ยังไงบ้าง ก็ได้ สิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ไส้แตกด้านหลัง แล้วก็เนื้อเกินด้านหน้านะครับ นี่ก็หนึ่งเหรียญนะครับ ก็ได้ปีพศหายาก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ เหรียญนี้ก็หายากนะครับ ผลิตแค่ล้านกว่าเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็คือเหรียญที่สองที่คัดได้นะครับ เหรียญที่สามนะครับ เหรียญที่สามไม่ไม่ใช่นะครับ ขออภัยไม่ใช่เหรียญที่สามอ๋อนี่เหรียญที่สามนะครับ เหรียญเมื่อกี้ไม่ใช่เหรียญที่สามนี่คือเหรียญที่สามนะครับ ที่คัดได้จากจำนวน แปดพัน บาท ก็คือเหรียญมีเรือ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ เหรียญมีเรือนะครับ ที่คัดได้จากจำนวนเหรียญที่ลูกค้านำมาแลก แปดพัน บาทนะครับ มีแต่เหรียญสิบนะครับ ก็รับแลกไว้ รับแลกไว้นะครับ ก็คัดนะครับ คัดเจอได้สี่เหรียญนะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญที่สี่ ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากที่สุดนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตไม่ถึงล้านนะครับ พบเจอได้น้อย ช่วงนี้พบเจอยากนะครับ ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ชนิดสิบบาท ก็ได้หนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เหรียญนี้ราคาก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ ราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะครับ นี่ก็คืออคลิปคัดเหรียญที่ทางช่องสมาคมชาแนลได้คัดเหรียญในวันนี้นะครับ ได้อะไรยังไงแบบไหนก็เลยนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ ก็สี่เหรียญนะครับ ก็มีทั้งเหรียญที่เหรียญแปลก แล้วก็มีทั้งพศหายากนะครับ มีเหรียญแปลกอยู่สองเหรียญนะครับ ที่พบเจอ นะครับ เป็นเหรียญ ไส้แตก ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเนื้อเกิน นะครับ แล้วก็ เหรียญที่สองก็เป็นเหรียญ ขอบขอบสีเงิน เอ้ยเหรียญมีเรือนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ นี่คือเหรียญแปลกสองเหรียญ แล้วก็เหรียญพศหายาก ก็สองเหรียญนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี่อยู่ในลำดับที่สองนะครับ อยู่ในลำดับที่สอง นะครับ ก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็อยู่ในลำดับที่สี่ นะครับ เหรียญพวกนี้ติดลำดับติดติดอันดับนะครับ ก็นำมา ให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เพื่อนๆก็จะไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆจากทางช่อง นำเสนอให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ